ข้าวหมากและสาโทมีวิธีการทำที่เหมือนกันทุกอย่าง แต่ข้าวหมากจะมีรสหวานมากแอลกอฮอล์น้อย แต่สาโทจะมีรสหวานมากแต่แอลกอฮอล์มาก การทำเครื่องดื่มกินเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการพึ่งตนเอง แต่น่าเสียดายที่ประเทศไทยมีการผูกขาดเรื่องนี้ทำให้เรามีข้าวเยอะมาก แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากข้าวต้องขายในราคาที่ถูกมาก การทำเริ่มต้นจากการเอาข้าวเหนียวเป็นข้าวสารประมาณ 3 กิโลกรัม ไม่ควรจะเกินนั้น และก็เอาไปแช่น้ำ เสร็จแล้วก็นึ่งให้เป็นข้าวสุกก่อน ส่วนที่ 2 ต้องการยีสต์ 3 ก้อน ยีสต์ข้าวหมากกับยีสต์สาโทต่างกัน ยีสต์ข้าวหมากถูกกฎหมาย ยีสต์สาโทผิดกฎหมาย ถ้าอยากได้ต้องสอบถามตามหมู่บ้านแบบลึกซึ้ง ทุกหมู่บ้านมีคนทำและขายแน่นอน ข้าวหมากและสาโทมีวิธีการที่ทำเหมือนกันทุกอย่าง สิ่งที่ต้องการคือข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว ยีสต์และก็น้ำ ข้าวเหนียวจะเป็นสีแดง สีดำ สีขาว ได้หมด แล้วแต่ว่าเราชอบสีอะไร นึ่งข้าวให้สุก และก็รอให้ข้าวเย็นนิดหนึ่ง พอข้าวเย็นเสร็จปุ๊บก็เอามาใส่น้ำ เติมน้ำเข้าไปเพื่อทำให้ข้าวไม่เหนียว ทำให้มันแตกแยกออกจากกันได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นจำเป็นต้องรอให้มันเย็นนิดหนึ่ง ถ้าข้าวร้อนๆใส่น้ำมักจะทำให้เกิดรสเปรี้ยวได้ ต้องพยายามบีบข้าวให้แตกไม่ให้เป็นก้อน เพื่อว่าเวลาเราผสมกับยีสต์มันจะเข้ากันได้ง่ายขึ้น ทำให้ยีสต์ขยายพันธุ์และก็ย่อยแป้งจากข้าวเหนียวให้กลายเป็นน้ำตาลได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็รินน้ำออกให้หมด หรือตักเอาแต่ข้าวขึ้นมาใส่กะละมังไว้ ส่วนต่อมาก็คือยีสต์ ยีสต์ข้าวหมากหรือยีสต์สาโทก็จะมีลักษณะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะข้าวหมากจะหวานแต่ไม่มีแอลกอฮอล์มาก แต่สาโทยีสต์สาโทจะทำให้มีแอลกอฮอล์มากขึ้น และหวานด้วยเช่นกัน ตำยีสต์ให้ละเอียด เสร็จแล้วก็เอามาโรยลงบนข้าวที่เอาน้ำออกแล้ว ต่อมาก็คน ให้เข้ากัน การผสมนานๆเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ยีสต์ได้สัมผัสกับข้าวทุกส่วนอย่าง ดี เพราะว่าส่วนที่โดนยีสต์ก็ จะย่อย แป้งในข้าวเหนียวให้เป็นน้ำตาล แต่ส่วนที่ไม่โดนยีสต์อาจจะโดนแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์อื่นย่อยทำให้เกิดรสเปรี้ยวได้ การผสมที่ดีจึงจำเป็นมาก เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว ก็ตักใส่ภาชนะที่จะหมักได้เลย ส่วนภาชนะที่จะหมักจะเป็นพลาสติกที่เป็นเกรดอาหารได้ หรือจะเป็นโอ่งเคลือบไหเคลือบได้ แต่ไม่ควรจะเป็นหม้อดินที่ไม่ได้เคลือบ เพราะมันจะไม่เก็บน้ำ และก็ไม่ควรจะเป็นอลูมิเนียม เพราะบางครั้ง ก็อาจจะทำให้มีรสเปรี้ยว มันจะกัดอลูมิเนียมได้ เมื่อใส่เข้าในถังหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มักจะเกลี่ยให้มันเสมอกัน เสร็จแล้วก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปอีก 1 ลิตรหรือ 2 ลิตรก็ได้ จากนั้นก็ปิดฝา ตั้งไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดด เป็นเวลาอย่างน้อย 7 วันขึ้นไป มันก็จะกลายเป็น ข้าวหมากหรือสาโทที่มีรสหวานเจี๊ยบเลย ชาวบ้านก็จะดื่มเมื่อครบ 7 วันแล้ว แต่ผมก็จะ รอ 15 วันแล้วเติมน้ำเข้าไปอีก 5 ลิตร หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้อีก 1 เดือน แล้วค่อยมาเปิดดู จากนั้น มันก็จะได้ปริมาณที่มากขึ้น ครบ 1 เดือนเสร็จปุ๊บ ก็จะถึงเวลาที่จะต้อง ปั้นเอาแต่น้ำมัน ซึ่งการปั้นเนี่ย เราก็จะ ปั้นง่ายขึ้น เพราะถ้าผ่านไป 1 เดือนเนี่ย ข้าว ก็จะ นิ่ม แล้วก็เหนียว สามารถปั้นง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ปั้นใส่ตะแกรงเอาแต่น้ำ ก็ปกติ จะแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนที่ ปั้นออกจากข้าว ส่วนนี้จะขุ่นข้น ก็แยกไปถังหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำที่ ลอยที่เป็นน้ำอยู่ในถังอยู่แล้วเนี่ย ผมก็จะแยกออกเป็นอีกถังหนึ่ง ก็จะได้น้ำ2ถัง ถังที่ปั้นก็จะขุ่นข้น ถังที่เป็นน้ำก็จะใสกว่า ส่วนนี้ เป็นส่วนที่บีบ ออกมาจากข้าว เป็นส่วนที่ขุ่นข้น โดยแป้งข้าว เราต้องการที่จะแยกไว้ต่างหาก เพื่อที่จะแยกแป้งข้าว ออกจากน้ำ เราต้องการเฉพาะน้ำใสๆ ชาวบ้านก็จะกินแบบนี้เลย เพราะรอไม่ได้ แต่มันจะไม่อร่อย ถ้าเราเอามาตั้งไว้ให้ตกตะกอนก่อน แล้วค่อยดูดเอาน้ำใสๆออกมา รสชาติมันจะดีกว่ากันเยอะเลย ผมก็เลยต้องแยก แต่ส่วน ที่เหลือมันเป็นน้ำที่อยู่ในถังอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้บีบข้าว ส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนที่หวานอร่อย รสชาติดีมาก ส่วนนี้ก็จะแยกไว้ต่างหาก เพราะว่า มันดื่มได้เลย ไม่มีรสชาติของแป้งอยู่ในนี้ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด เลยต้องแยกต่างหาก นี่คือส่วนที่ใส ที่เราสามารถดื่มได้เลย รสชาติก็ดี แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือต้องหมักนานกว่านี้ ต่อไปอีก แต่ว่าคนทั่วๆไปก็จะดื่มในช่วงนี้เพราะว่า มัน รสชาติดีมาก หวานอร่อย เป็นรสชาติที่ สดชื่นมาก นี่คือการดื่ม โปรไบโอติก หรือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การกินข้าวหมากบ่อยๆ ช่วยให้ย่อย อาหารได้ดีขึ้น มันอร่อยและสดชื่นมาก หลังจากบีบแยกออกมาเป็น2ถังเรียบร้อยแล้ว ผมจะทิ้งไว้อีกประมาณ 1 อาทิตย์ จากนั้น ก็จะใช้สายยางดูดเอาน้ำเฉพาะใสๆจากทั้ง2ถัง มารวมกันในถังเดียว ส่วนที่เป็นแป้งก็จะทิ้งไป เอามารวมในถังเดียวแล้วก็ตั้งทิ้งไว้อีกประมาณ 1 เดือน เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็น น้ำข้าวหมากหรือสาโทที่ใส เป็นตาตะกแตน รสชาติมันจะสุดยอดมาก ไม่หวานเกินไป และก็มีความหอมของข้าว ถ้าเป็นข้าวสีต่างๆ เราก็จะได้สีที่แตกต่างกันไป นี่คือวิธีการที่ง่ายมาก นี่คือ น้ำที่ตั้งไว้อย่างน้อย 3 เดือนขึ้นไป มันจะใส บริสุทธิ์แบบนี้เลย ฝุ่นตะกอนจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง เราสามารถที่จะเอามาใส่ขวดได้ นี่คือ ไรซ์ไวน์หรือ ข้าวหมาก หรือสาโทที่ทิ้งไว้ นานมากกว่า 3 เดือน อันนี้รสชาติมัน สุดยอดมาก การกินข้าวหมากเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ การดื่มสาโทถ้าไม่ดื่มให้เมาก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน ถ้าจะกินต้องทำเอง ถ้าไม่ทำเองก็อย่ากินมาก กินน้อยๆก็ได้